ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ คลิปนี้แอดจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ไทเก๊กหมัดสื่อรัก Sweet Tai Chi ฉายในปี สองพันสิบเก้า ต้นสังกัดคือโยกู แนวศิลปะการต่อสู้วัยรุ่นโรแมนซ์นำแสดงโดยไอดอลแดนมังกรเลือดใหม่หน้าตากรุบกริบอย่างปี้เหวินจิน ซึ่งแอดก็ตามเขามาจากเรื่อง In a Class of Her Own ประกบคู่กับนางเอกหน้าตาน่ารักอย่างซุนเชียน เคมีพระนางน้องใหม่แต่ไม่ธรรมดานะคะ เคมี damage มากค่ะ ซีรีส์มี ยี่สิบสี่ ตอน ตอนละ สี่สิบห้า นาที สามารถรับชมได้ทาง True ไอ ดี Plus มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของเหวยฉู่รับบทโดยปี้เหวินจินหนุ่มหล่อผู้นำตระกูลเว่ยผู้สืบทอดวิชาไทเก๊กคนปัจจุบัน เขานั้นฝีมือการต่อสู้เป็นเลิศสุดๆ แต่หลายปีก่อนเขาได้ปะทะฝีมือกับตระกูลคู่ปรับ เป็นผลทำให้ร่างกายบอบช้ำมาก จนใช้วิชาไทเก๊กไม่ได้ต้องพักฟื้นยาวไปเลยจ้ะ เขาหายหน้าไปจากวงการไปหลายปี จนกระทั่งเขาได้พบกับเฟิงเพียวๆรับบทโดยซุนเชียนสาวน้อยหน้าใสแก่นเสียวทายาทตระกูลเฟิง เธอได้รับการถ่ายทอดวิชาไทเก๊กจากปู่ของเธอค่ะ
Wow.
ฝีมือก็ไม่ธรรมดาซะด้วย เว่ยชูหมายมั่นปั้นมือในตัวเพียวๆมาก เขารับเธอเป็นลูกศิษย์ของตนเองแล้วถ่ายทอดเคล็ดวิชาให้ เขากับเธอจะต้องร่วมมือกันเพื่อกอบกู้ให้ศิลปะการต่อสู้ไทเก๊กกลับมาผงาดยืนหนึ่งในวงการอีกครั้ง ภารกิจนี้ใหญ่หลวงนักพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ แล้วไหนจะความรักระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ที่ก่อตัวขึ้นอีก จะ damage สู้วิชาไทเก๊กได้ไหมต้องไปติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าใครที่คิดว่าไทเก๊กเป็นเพียงท่ารำออกกำลังกายของอากงอาม่าเท่านั้น คุณคิดผิดค่ะ เรื่องนี้จะนำเสนอการต่อสู้โดยวิชาไทเก๊ก เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งของจีนค่ะ หัวใจการต่อสู้ของเขาก็คือสู้เพื่อหยุดการต่อสู้ ต้องชมฉากต่อสู้ค่ะว่าทำออกมาได้ดีมากทีเดียว ในความรู้สึกของแอดนะคะ ไทเก๊กจะมีความพริ้วไหวแต่แข็งแรงดุดันซ่อนอยู่ค่ะ และนักแสดงในเรื่องก็วัยรุ่นทั้งนั้นเลย เล่นแอคชั่นกันเก่งทุกคนค่ะ โดยเฉพาะพระนางบวกกับความหน้าตาดียิ่งดูก็ยิ่งละมุนยิ่งฟินค่ะ ส่วนเคมีพระนางก็ดีงามสุดๆค่ะ ไม่ล้นมากจนเกินไป เพราะพระเอกเขาอยู่ในฐานะอาจารย์ก็ต้อง keep look นิดนึง จะคลั่งรักมากก็ไม่ได้ แต่ดูยังไงก็ฟินค่ะ และที่ชอบอีกอย่างก็คือ location ในเรื่องสวยและสมจริงอลังการงานสร้างมากค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ